เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวอย่างตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคที่ 2 สำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 5 นะครับจากเรื่องราวในตอนที่แล้วหัวอี้ห่าวก็ได้เข้าไปทักทายเพื่อนร่วมห้องใหม่ที่ชื่อหวังตงแต่ก็ดูเหมือนว่าหวังตงก็จะไม่เป็นมิตรมากนักด้วยกฎที่หวังตงนั้นตั้งขึ้นมา 5 ข้อจึงทำให้หัวอี้ห่าวไม่พอใจและได้เข้าต่อสู้กับหวังตงจากนั้นหัวอี้ห่าวก็เป็นฝ่ายชนะมาได้ด้วยทักษะที่ 4 ต่อมาในตอนเช้าทั้งสองคนก็ได้มาเรียนวันแรกและวันแรกของการเรียนก็ได้เจอกับอาจารย์สุดโหดอย่างอาจารย์โจอี้อาจารย์โจอี้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการชกต่อยกันของหัวอี้ห่าวและหวังตงจึงสั่งทำโทษให้วิ่งรอบโรงเรียนถึง100 รอบและได้มีนักเรียนที่ถูกไล่ออกถึง 9 คนจากการวิ่งไม่ผ่านจากนั้นนักเรียนที่เหลือก็ได้เข้าเรียนภาคเช้าตามปกติหลังจากที่เรียนภาคเช้าจบแล้วหัวอี้ห่าวที่กำลังเดินออกไปจากห้องเรียนก็ได้ถูกอาจารย์โจอี้นั้นเรียกเอาไว้ให้ไปพบนางที่ห้องของนางราวกับว่ามีเรื่องสำคัญบางอย่าง แล้วเรื่องราวในตัวอย่างตอนที่ 5 ถังซานภาค 2 จะเป็นอย่างไรนั้นสามารถติดตามรับชมรีวิวในตอนนี้ได้เลยครับ เปิดมาที่ฉากแรกก็จะเป็นฉากที่หัวอี้ห่าวและชายที่มีร่างกายกำยำสภาพราวกับหุ่นยนต์นั้นกำลังยืนอยู่บนนกขนาดใหญ่ตัวสีดำจากนั้นชายคนนั้นได้เอ่ยขึ้นว่าเริ่มได้หากดูข้อมูลจากทางนิยายแล้วเขาคนนี้ก็มีชื่อว่าเหอไซโถนะครับซึ่งเขานั้นก็ได้เป็นนักเรียนโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่เรียนอยู่สาขาวิศวกรรมวิญญาณที่เรียนเกี่ยวกับอาวุธวิญญาณเป็นหลักนะครับที่ฉากนี้ที่เหอไซโถนั้นบอกกับหัวอี้ห่าวให้เริ่มได้นั้นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นกำลังจะทดสอบการยิงปืนพลังวิญญาณตามคำสั่งของอาจารย์ของเขาที่เป็นอาจารย์ที่อยู่สาขาวิศวกรรมวิญญาณซึ่งเหตุผลที่เหอไซโถนั้นได้ทดสอบยิงก็เป็นเพราะอาจารย์โจอี้ที่นางนั้นก็ได้เรียกหัวอี้ห่าวให้มาพบเมื่อตอนที่หลังเรียนจบในภาคเช้านางมีความร้อนใจเป็นอย่างมากที่อยากจะรู้ในสิ่งที่หัวอี้ห่าวนั้นมีอยู่จึงพาหัวอี้ห่าวมายังห้องเรียนเกี่ยวกับอาวุธวิญญาณ ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่หัวอี้ห่าวนั้นกำลังจะเปิดใช้งานวงแหวนที่ 1 ในการสนับสนุนตามคำสั่งของอาจารย์เพื่อที่จะสนับสนุนเหอไส้โถจึงทำให้ยิงปืนพลังวิญญาณเข้าเป้าอย่างแม่นยำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอาวุธพลังวิญญาณมีความแรงก็จริงแต่มันค่อนข้างที่จะขาดความแม่นยำซึ่งอาจารย์โจอี้พร้อมกับอาจารย์อีกหนึ่งคนที่อาจารย์โจอี้พาหัวอี้ห่าวมาหานั้นทั้งสองคนก็อยากจะรู้ว่าหัวอี้ห่าวจะใช่คนที่พวกเขานั้นตามหาอยู่หรือไม่แล้วทั้งสองคนนั้นจะอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรคนดูอย่างเราก็ต้องไปรู้กันอีกทีในตัวเต็มนะครับ ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่อาจารย์โจอี้ได้มาส่งหัวอี้ห่าวที่หน้าหอพักและก่อนที่นางจะเดินจากไปนางก็ได้บอกว่าถ้าเธอนั้นเป็นศิษย์ของเขาได้อนาคตก็จะไม่มีขีดจำกัดจากคำพูดของอาจารย์โจอี้นะครับบุคคลที่อาจารย์โจอี้ได้พาหัวอี้ห่าวไปหานั้นก็คืออาจารย์ฟ้านอี้นะครับซึ่งอาจารย์คนนี้ก็สอนอยู่ที่สาขาวิศวกรรมวิญญาณและก็ว่ากันว่าอาจารย์คนนี้ก็เป็นอาจารย์ที่เก่งที่สุดเกี่ยวกับการสร้างอาวุธวิญญาณของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นฉากที่มีคนนั้นได้มาสะกิดหัวอี้ห่าวจากทางด้านหลัง ซึ่งคนคนนั้นก็คือถังหยานั่นเองนะครับ จากนั้นนางก็ได้บอกกับหัวอี้ห่าวว่าคืนนี้ค่อยเจอกัน ซึ่งถังหยาจะมีเรื่องหรือธุระอะไรนั้น คนดูอย่างเราก็คอยมาลุ้นกันในตัวเต็มอีกทีนะครับ และในฉากสุดท้ายของตัวอย่างตอนที่ 5 ก็จะเห็นได้ว่าหัวอี้ห่าวเหมือนกำลังจะวิ่งอยู่ และก็ได้มีเพื่อนนักเรียนคนอื่นนั้นกำลังนั่งอยู่ ฉากนี้ก็น่าจะเป็นคาบเรียนของอาจารย์โจนะครับ ในช่วงภาคบ่ายที่นางก็ได้บอกไว้หลังจากที่เรียนจบในภาคเช้าว่าการเรียนในภาคบ่ายนั้นจะเป็นการฝึกร่างกาย และถ้าหากดูดีๆ ก็จะเห็นได้ว่าการวิ่งในครั้งนี้ก็จะโหดกว่าครั้งที่แล้วมาก ที่ครั้งที่แล้วก็ได้มีนักเรียนถูกไล่ออกถึง 9 คน ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเห็นได้ว่านักเรียนทุกคนนั้นก็จะได้สวมชุดเกราะเหล็กในการวิ่งและการเรียนในภาคบ่ายนี้จะมีคนถูกไล่ออกอีกหรือไม่นั้น ตัวผมเองและคนดูก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีในตัวเต็มนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวอย่างตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคที่ 2 สำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 5 นะครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวในอนิเมะจะเป็นไปตามนิยายและถูกดัดแปลงมากน้อยเพียงใดจะมี big surprise อะไรบ้าง เรารอมารับชมและลุ้นไปพร้อมกันในตัวเต็มสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ